สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่หน้าบ้านแม่น้องกันนะคะมื้อนี้จะพามาถามเบิ่งเนาะค่ะว่า เลขวิ่งมีที่มามาละยั่งเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เห็น เอฟ ซี ถามกันเข้ามาหลายเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นให้มา หนึ่งกับเจ็ดนะคะ กับมา หนึ่งสองเนาะค่ะคุณผู้ชม ส่วนมากจะเป็น บนเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่ถูกเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็ย้ำอยู่ค่ะว่าท่านใดที่มีตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ หรือว่าอาจารย์ใดดังๆเนาะค่ะ เอามาจับใส่ของเพิ่น ได้เนาะค่ะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากถึง เอฟ ซี แม่หมูเนาะค่ะที่ ฝากไล่ซื้อมาเปิดดวงกับแม่หมูเนาะค่ะแม่หมูก็กราบขอโทษขออภัยนำในเด้อค่ะ เนื่องจากว่าเนาะค่ะโทรศัพท์ของแม่หมู มันพังเนาะค่ะคุณผู้ชม ไล่หายเนาะค่ะ ให้ส่งไล่ซื้อเขามาใหม่ให้แม่หมูในเด้อค่ะ ไล่เบอร์เก่าเนาะค่ะศูนย์หก หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดเก้าสี่เก้าสองศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดเก้าสี่เก้าสองเนาะค่ะให้ทักไล่เขามาหาแม่หมูเนาะค่ะให้เขียนไล่ซื้อเขามาใหม่เนาะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าไล่เก่า บ่เห็นเนาะค่ะต้องขอโทษเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าอีกจักสองสามมื้อเนาะค่ะแม่หมูก็จะไปวัดปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะจะได้นำไล่ซื้อไปเปิดดวงให้นะคะ ก่อนวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ ท้องฟ้าก็แจ่มใสดีค่ะท่านผู้ชม ฝนก็บ่ตกแล้วเนาะค่ะอาทิตย์ก่อนฝนตกคักเนาะค่ะ ไปใส่มาใส่ก็ยาก พอดีหลานเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นเอาเอาลูกเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมีลูกน้อยเพิ่นไปใส่บ่ได้ <laughs> ปาสิ เห็นเพิ่นออกไปข้างนอกเพิ่นก็บ่ออกไปจักเที่ยก็เลยย่างเข้ามาถามเบิ่ง <laughs> เพิ่นน่ะ สวัสดีครับแหม สวัสดีครับ
อาบน้ำอยู่
มันละอาบน้ำฮ้อนบ่ ลาฮ้อนบ่ อ่ะสวัสดีค่ะแม่น้องกัน
สวัสดีค่ะ
จ้ะ เป็นยังไงมาล่ะบ่เล็กมีที่มา
มาแล้ว
มาแล้ว
จ้ะ
อืม เอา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 คุณน่ะเพิ่นอยากอันนี่เข้ากล้องร้านก็ได้ นี่เนาะ เด็กมีที่มาเนาะค่ะ เข้าดีเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้อยู่เนาะ ว่าถ้ามีตัวดีตัวเด็ดเอามาใส่ของเพิ่นได้ เพราะว่า มาหนึ่งงวดนี้มาหนึ่งได้นี่ เข้าหนึ่งมาหนึ่งสองเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่ถูก ค่ะเพิ่นก็ให้เขามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเพิ่นให้มา งวดหนึ่งเพิ่นให้มาหากับเจ็ดนะ
แมน
ก็มาเจ็ดแปด เลขวิ่งนี่เพิ่นว่ารับประกันเนาะค่ะ มาทุกงวดเพิ่นว่า <laughs> หน่อยที่จะพลาดเนาะค่ะ เอางวดนี้มาเบิ่งน้ำกันอีก เพิ่นให้มาตัวใด ให้แม่น้องกันเขียนให้ เลขวิ่งมีที่มา เอามาเจ็ดอีกแล้ววันนี้
อิหยังคะ
สองเจ็ด สองห้า หกเจ็ด
อิหยัง
ห้าแปด ค่ะ เอาให้มาสี่คู่เนาะค่ะ
ว้าย
นี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้มางวดละสี่คู่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับให้บ่ค่อยแม่นเพิ่นว่า
บ่ค่อยแม่น
ค่ะ ย้ำที่เลขวิ่งนะคะท่านผู้ชม ย้ำที่เลขวิ่ง ท่านใดที่มีตัวดีตัวเด็ดเอามาใส่ห้ากับเจ็ดได้เลยนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาแล้วก็สถิติย้อนหลังอีกสองงวดเนาะนี่มาตามนี่เป็นงวดที่สี่เนาะ
แม่น
ก็เข้าดีนะคะท่านผู้ชม งวดก้อนนั่นก็ให้มาห้ากับเจ็ดก็มาเจ็ดแปดนะคะเอางวดนี้ให้มาห้ากับเจ็ดจับคู่ให้สองเจ็ดสองห้าหกเจ็ดห้าแปดนะคะ เพิ่นมีตัวเน้นให้บ่งวดนี้
บ่
ก็มีสี่คู่คือเก่าแต่ว่ามีตัวเน้นเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นบนเนาะค่ะ ส่วนมากจะเป็นบน
ส่วนมากเป็นบน อั่น
อืม
นำมาหลายงวดแล้วเด้อ แฮ่งบ่ถูกดอกเจ้าของก็เลย <laughs> แม่น
เพราะว่าบ่มักเลขวิ่ง <laughs> เพราะว่าทั้งผีเพิ่นบ่ค่อยมักเลขวิ่งเนาะค่ะผู้ชม เพิ่นจะเล่นแต่เป็นโตเนาะค่ะ เล่นแต่เลขจับคู่ส่วนมาก ท่านใดที่มีตัวดีตัวเด็ดก็ลองมาใส่ของเพิ่นเบิ่งนะคะ น้องกันครับ เออ กันเอ้ย
สนใจเอื้อยละ
อืม
<laughs> สนใจเอื้อยละ
เป็นนะ
อือ อือ
<laughs> เอา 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 <laughs> เป็นนะคะ เข้าเอ๊ะจะเอ๊ะ
ดังเป็นซอยเป็นหวัดทันละเซา
<laughs> ไปใส่บ่ได้ฝนตกค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขวิ่งมีที่มานะคะ เพิ่นให้มาห้ากับเจ็ดนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ก็จะมีสองเจ็ดหกเจ็ดสองห้าห้าแปดนะคะท่านผู้ชม เอาหัวก็เป็นวะ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ ฝนบ่ตก ฝนบ่ตก แต่ฝนตกไปไสบ่ได้ บ่ได้ออกไปเล่นข้างนอกเลยเนาะ เพิ่นน่ะ เอ้าเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ น้องกันครับ น้องกันครับเพิ่นน่ะ อิ้วเพิ่นน่ะ เอาบักละ อ่ะยิ้มหน่อยครับ ยิ้มให้ เอฟ ซี หน่อยครับ น้องกันครับ เอาไทยดังแล้วบัดนี้ ยิ้มให้ยิ้มให้ เอฟ ซี ได้เร็ว เพิ่นน่ะ อืม
เด็ดก็จับใส่รถเด้อจ้า
เพิ่นน่ะเพิ่นว่าบ่ได้มีตัวเด็ดก็จับใส่แล้วเอาแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะเลขวิ่งมีที่มาแม่น้องกันเนาะค่ะเพิ่นได้มาแล้วเนาะค่ะผู้ชมเพิ่นได้มาเพิ่นก็
<laughs>
ให้เลยเนาะค่ะ เอาร้านก็นั่นนี่เดี๋ยวนี้ ร้านก็เศร้ากระดาษน้ำอยู่ <laughs> ค่ะ พัดลมกับปิวเอาท่านผู้ชม เอา นี่ค่ะเลขวิ่งมีที่มางวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะให้มาห้ากับเจ็ดนะคะย้ำเนาะค่ะท่านใดที่มีตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเอามาจับใส่หากับเจ็ดได้เนาะค่ะ ส่วนมากจะเป็นเลขบนเด้อค่ะ จับคู่ให้สองเจ็ดสองห้า หกเจ็ดห้าแปดเนาะค่ะให้มาสี่คู่เนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขวิ่งมีที่มานะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอบคุณแม่น้องกันเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางนะคะ แต่ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเนาะค่ะแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ เสียงไหม เสียงหัวยังก็เป็นจังสั่น เอารถเพิ่นเปลี่ยนทะเบียนมาเมื่อใดเนี่ย
สองสามมื้อแล้วจ้ะ
โอ้